คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ลงพื้นที่ดำเนินโครงการการใช้นวัตกรรมด้านวิทยาศาสตร์เพื่อความปลอดภัยในชีวิตประจำวัน ณ ชุมชนบ้านวาใหญ่ ตำบลวาใหญ่ อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร ในวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งนำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วุฒิชัย รสชาติ รองคณบดีฝ่ายวิจัย บริการวิชาการและพันธกิจสัมพันธ์ พร้อมด้วยบุคลากรคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และหน่วยปฏิบัติการวิจัยชีวมวล จากสถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ในการดำเนินโครงการดังกล่าว เป็นการพัฒนาปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงจากวัสดุในชุมชน เพื่อใช้ในการเกษตร รูปแบบเกษตรอินทรีย์ โดยมีผู้นำชุมชนและตัวแทนชุมชนเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน หกสิบ คน ซึ่งเป็นการนำองค์ความรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรมด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีเกี่ยวกับการจัดการขยะชีวมวลของชุมชน นำมาใช้ประโยชน์เป็นส่วนผสมในการผลิตปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง ซึ่งจะเป็นการลดรายจ่ายให้กับเกษตรกร รวมทั้งเพื่อสร้างความปลอดภัยจากการลดการใช้สารเคมีในการทำเกษตร และยังเป็นการส่งเสริมสนับสนุนการจัดเก็บเศษขยะชีวมวลให้เกิดมูลค่าเพิ่มขึ้น โดยกิจกรรมดังกล่าวสามารถผลิตปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง โดยใช้เศษวัสดุชีวมวลในชุมชนได้ ซึ่งชุมชนได้มีการรวมกลุ่มเพื่อบริหารจัดการกระบวนการผลิต และการจัดจำหน่ายภายในชุมชน เพื่อให้เกิดความเข้มแข็งและยั่งยืนต่อไป วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาคริต ชันชิตปรีชา รักษาราชการแทนอธิการบดี พร้อมคณะผู้บริหาร บุคลากร และนักศึกษา ร่วมต้อนรับนายจูดึกหยุง กงสุลใหญ่สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ณ จังหวัดขอนแก่น และคณะเข้าศึกษาดูงานด้านการศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร และร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน วันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยกองพัฒนานักศึกษาและองค์การบริหารนักศึกษาภาคปกติ จัดโครงการปัจฉิมนิเทศนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอประชุมมหาวชิราลงกรณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาคริต ชันชิตปรีชา รักษาราชการแทนอธิการบดี กล่าวแสดงความยินดีกับนักศึกษา พร้อมให้โอวาท และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วัฒนาสุวรรณไตร นายกสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร กล่าวแสดงความยินดี และการบรรยายพิเศษ สร้างแรงบันดาลใจและแนวคิดที่ประสบความสำเร็จ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์เกียรติศักดิ์รักษาสัตว์ อาจารย์ประจำสาขาวิชาวิศวกรรมความปลอดภัย คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์ จากนั้นเป็นกิจกรรมถ่ายภาพหมู่ และการร่วมแสดงความยินดีจากอาจารย์และนักศึกษารุ่นน้อง